สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นป .4 จากเรื่องที่ผ่านมาในเรื่องของซอฟต์แวร์ในการนำเสนองานนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของขั้นตอนการนำเสนอข้อมูลให้น่าสนใจ การนำเสนอเป็นรูปแบบหนึ่งของการสื่อสาร เพื่อสร้างความเข้าใจที่ชัดเจนให้แก่ผู้ฟัง โดยการพูดประกอบสื่อในระยะเวลาสั้นๆ องค์ประกอบของการนำเสนอจะประกอบไปด้วย 1. จะต้องมีผู้นำเสนอ 2. ผู้นำเสนอก็จะต้องมีเนื้อหา 3. เมื่อมีผู้นำเสนอมีเนื้อหาแล้ว ก็จะต้องมีผู้ฟัง เวลาที่เราจะนำเสนอ หรือเราจะเป็นผู้ฟังนะครับ จะต้องมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ส่วนของผู้นำเสนอนะครับ ก็จะต้องมีบุคลิกภาพ มีความเชื่อมั่น มีประสบการณ์ มีการเตรียมตัว มีความรู้ มีความสามารถในการนำเสนอ ก็คือผู้นำเสนอเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมมาก่อนนะครับ จะต้องฝึกพูด ฝึกทำความเข้าใจ เพื่อที่จะได้มานำเสนอได้อย่างคล่องแคล่วและถูกต้องนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของเนื้อหาในการนำเสนอ เนื้อหาในการนำเสนอจะต้องประกอบไปด้วยวัตถุประสงค์ รูปแบบ ขั้นตอน ความยากง่าย ความน่าสนใจของเนื้อหา ต่อไปผู้ฟังก็จะต้องมีความสนใจ มีความรู้ มีความเข้าใจ ยอมรับและเรียนรู้ในสิ่งที่ผู้นำเสนอนำเสนอให้เรานะครับ สุดท้ายการนำเสนอที่ดี การนำเสนอที่ดีจะต้องเรียนรู้จากข้อเท็จจริงคำอธิบาย มีการสาธิต มีตัวอย่างการอภิปรายซักถาม มีการวิเคราะห์ด้วยตนเองนะครับ ก็จะเป็นองค์ประกอบของการนำเสนอที่ดีนะครับ ทั้งผู้นำเสนอเนื้อหาผู้ฟังและก็การนำเสนอนะครับ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องทำส่งครูนะครับ ให้นักเรียนถ่ายวิดีโอนำเสนอตัวเราเอง โดยให้นักเรียนใช้กล้องวิดีโอ หรือกล้องจากโทรศัพท์ ตั้งกล้องถ่ายตัวเราเองนำเสนอข้อมูลส่วนตัว โดยในวิดีโอจะต้องมีข้อมูลตามนี้ ชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียน สิ่งที่นักเรียนชอบ สิ่งที่นักเรียนไม่ชอบ ให้นักเรียนบอกด้วยว่าทำไมถึงชอบและทำไมถึงไม่ชอบ และในอนาคตนักเรียนอยากทำอะไรอยากเป็นอะไร ให้นักเรียนบอกด้วยนะครับว่าทำไมถึงอยากทำสิ่งนั้นอยากเป็นแบบนั้น ครูจะมีตัวอย่างวิดีโอลงไว้ให้ในกลุ่ม LINE ให้นักเรียนดูตัวอย่างก่อนที่จะทำด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำและรีบส่งงานมานะครับ นักเรียนจะตั้งกล้องแล้วถ่ายวิดีโอตัวเราเองนำเสนอแบบธรรมดา หรือจะใช้โปรแกรมในการตัดต่อวิดีโอ ช่วยให้วิดีโอน่าสนใจมากขึ้นก็ได้นะครับ แล้วแต่นักเรียนจะใช้ได้เลย